สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะปลูกไผ่นะครับผม คือถ้าเราจะปลูกไผ่ในสวนที่มันมีต้นไม้นะครับ เราจะต้องปลูกต้นไม้ให้มันสูงก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมนี่ เห็นไหมครับ ก็จะปลูกต้นยางนานะครับ ให้มันสูงไปก่อนสักประมาณสองปีนะครับ ค่อยมาลงไผ่อย่างนี้นะครับ ผม ครับ สาเหตุที่เราต้องปลูกยางนาด้วยว่าต้นไม้ที่มันเป็น ไม้ยืนต้นอย่างอื่นก่อน เพราะว่า ไม้ยืนต้นใน ในสวนของเรามันจะโตช้ากว่าไผ่ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราไปปลูกไผ่พร้อมๆกันหรือว่าปลูกไผ่ก่อนที่จะปลูกต้นไม้ยืนต้นไผ่มันก็จะไปคุมนะครับ คุมทุกอย่างไม่ให้มันโตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดที่สนใจจะปลูกปลูกไผ่ในสวนนะครับ แนะนำให้ปลูกต้นไม้ให้มันโตก่อนนะครับ โตประมาณนี้ ไผ่เขาก็จะไม่สามารถคุมได้แล้ว แล้วเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ยังไงเขาก็โตทันครับผม แล้วจะทำให้สวนของเราร่มรื่นด้วย ทริคดีๆนะครับผม สวัสดีครับ